ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือ องุ่นเด้อค่ะ ที่คิดว่าสิบ่ยังแล้วต้นองุ่นค่ะ เออ ตอนนั้นใบเหลืองใบกรอบคิดว่าสิโอละนอโอละแหนแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันได้โอละนอโอละแหนเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ตุยเด้อค่ะบ่ทันได้ตุยค่ะพ่อแม่พี่น้องเพีย อุ้ยบัดที่นี่ เขียวขจีพ่อแม่พี่น้อง เขียวขจีค่ะเต็มต้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง เขียวขจี เขียวขจีค่ะ เนี่ย ขึ้นเต็มเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม ขึ้นเต็มขึ้นเต็มพ่อแม่พี่น้อง เออ ปะตุ้ยคิดกะปีคิดว่าสิตุยบ่ตุยนะคะบ่ตุยค่ะ ค่ะ ค่ะ เขาเจ้าว่า เอ่อ ไอ้นี่มันบ่ตายง่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ องุ่นไม่มีวันตาย เออตะกี้ก็บ่เข้าใจค่ะปะตุ้ยกับปีก็รดน้ำใส่ปุ๋ยเออกะว่ามึงตุยเมื่อใดกูสิเอากระถางไปปลูกแนวอื่นบ่ยอมตุยค่ะ กลัวเสียกระถางเลยบ่ตุยค่ะพ่อแม่พี่น้อง